ก็จะไม่รับ มันก็เลยต้องใช้ สื่อเหมือนเหมือนเหยื่อล่อให้ปลากินเบ็ด สื่อทำยังไง ก็ใช้สื่อ ที่จะช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของพื้นบ้านเราเอาไว้ด้วย ซึ่งมีทั้งทุกภาค ภาคเหนือเขาก็มีของเขา ภาคอีสานก็มี ภาคใต้ของเราก็มี ภาคกลางก็มี เอาเพลงพื้นเมืองของทุกภาคเลย มาทำมงคลสามสิบแปด ใส่เนื้อธรรมะเข้าไป ส่วนในส่วนของภาคใต้ของเรานี้ใช้ห้ามงคลด้วยกัน แล้วก็มีทุกอย่างเลยตั้งแต่เพลงบอกลิเกป่าโนรา แล้วก็มีอะไรนะ หนังตะลุงทุกอย่างมาเลย เราจะได้ช่วยกันในส่วนนี้ แล้วก็เป็น เหมือนกับเป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมของเราแล้วว่าตั้งแต่ทำมงคลที่หนึ่งมาเลยเนี่ย ก่อนเริ่มการแสดงทุกครั้ง เราจะนั่งสมาธิกันก่อน เพื่อที่จะได้รวมจิตรวมใจ แล้วก็นำเอาความรู้ความสามารถของเรามาใช้ ทุกครั้งในการบันทึก เหมือนเมื่อเช้านี้มันฉุกละหุกไปนิดนึง แล้วก็เขาเตรียมพร้อมแล้ว ตัวพี่ก็มาช้า เราก็เอากันตอนบ่ายตอนนี้ ทุกคนเคยนั่งไหม ใครเคยนั่งมาแล้วบ้าง
นั่งสมาธิอาจารย์
นั่งสมาธิ ใครเคยนั่งสมาธิมาแล้วบ้าง ไม่เคยนะ เอาละ ขอให้ทุกคนขยับออก ขยับออก อย่าให้เข่าชนกัน
ไม่ต้องเบียดกันมากแกนั่งห่างๆสบายๆ
เออ
เนี่ยได้ได้ได้
อย่าให้เข่าชนกัน
เออ
เอาละ
สบายๆนะ
เอาขาขวาทับขาซ้ายนะ
ยกขาขวาทับขาซ้าย
ขาขวาทับขาซ้าย ไม่ขัดกันจ้ะ โยม โยม
เอาทับทับไว้ข้างบน
วางไว้ข้างบน ไว้ข้างบนวางทับข้างบนเฉยๆอ่า
วางทับไว้ข้างบน อ่า
ถูกต้อง เอาขวาทับขาซ้ายนะ มือขวา ทับมือซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวาจดหัวแม่มือข้างซ้าย
เลื่อนเลื่อนไม่ใช่
นิ้วชี้มือขวา
เลื่อน
นิ้วชี้มือขวา
นิ้วชี้
จดหัวแม่มือข้างซ้าย
<coughs> นิ้วชี้นะ กับนิ้วหัวแม่มืออ่ามันจะแตะกันนิดเดียว
นะ นิ้วชี้มือขวาจดหัวแม่มือข้างซ้าย จดชนกัน ชนกันนะ ซ้าย วางไว้บนหน้าตักของเรานะ
วางไว้ตรงกลาง
แล้วเสร็จแล้วก็ตั้ง ตั้งกาย ตั้งตัวของเราตรงๆ
จะตรงๆสบายๆไม่ต้องไปเกร็งนะ
อ่าตั้งตัวตรงๆ ตั้งตัวของเราตรงๆ สบายๆ ไม่ถึงกับเกร็งนะจ๊ะ ไม่ถึงกับเกร็ง ไม่ถึงกับแอนหน้า แอนหลัง หรือเอ็นซ้าย เอ็นขวา สบายๆ แล้วเราก็หลับตาของเราเบาๆ หลับเบาๆ เหมือนกับเรานอนหลับอย่างนั้นนะ ในขณะที่เรานอนหลับ เราไม่ได้เม้มเปลือกตา เราไม่ได้หยีตา หลับปลือๆเหมือนกับแสงเข้าอย่างนั้นสบายๆผ่อนคลาย เราจะใช้เวลาทำสมาธิสักห้านาที ก่อนที่เราจะได้เริ่มงานกัน ซึ่งถือเป็นงานบุญ ที่จะส่งผลให้ ทั้งผู้ทำคือตัวเราทุกคน แล้วก็ผู้รับ ได้ประโยชน์ ผู้ทำจะได้รับในลักษณะของการเป็นต้นบุญ เป็นผู้ที่ให้ธรรมะ แก่ เพื่อน ร่วมชาติร่วมประเทศ โดยเฉพาะ อนุชนรุ่นหลังต่อจากเราไป บุญกุศลที่เกิดนั้น จะช่วยส่งเสริมให้ เรานี้อยู่ในร่มเงาของบวรพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญ มีความสำเร็จอยู่ในหนทางธรรมจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน ส่วนผู้รับนั้น จะได้ประโยชน์ที่จะได้ฟังธรรมะ อย่างเบาสบาย ไม่หนัก และสามารถนำเอาธรรมะนั้นไปใช้ ช่วย ปรับปรุงชีวิตของเขา ให้เจริญรุ่งเรืองได้ เพราะถ้าเรามองในสังคมปัจจุบันแล้วจะเห็นว่า มนุษย์ในสังคมปัจจุบันนั้นต้องการแสวงหาเป้าหมายชีวิต ต้องการแสวงหาหนทางแห่งความสุข แต่บางคนยังเข้าใจผิด ยังเห็นว่า สิ่งที่ไม่ใช่ความสุขที่แท้นั้นเป็นความสุข เพราะฉะนั้นจึงแสวงหาความสุขกันผิดทาง จึงทำให้ชีวิตเหมือนกับเข้ารกเข้าพงเข้าป่า ไม่พบความสุขได้ ถ้าเราได้ใช้ความรู้ความสามารถของเราเต็มที่ ธรรมะที่จะออกจากปากเราจากการแสดงของเรานั้น จะเข้าไปเตือนจิตสะกิดใจเขา ให้เขาได้คิด ได้พิจารณา และจะได้กลับ หนทางนำไปสู่ความสุข เราช่วยชีวิตมดตัวหนึ่ง ที่กำลังจะจมน้ำตาย เราก็ได้บุญแล้ว แต่ถ้าเราช่วยชีวิตมนุษย์ สมมติว่าเขาหาหนทางไม่ออกคิดที่จะฆ่าตัวตาย แต่เขาได้ดูการแสดงเขาได้ฟังธรรมะจากปากเราแล้วเนี่ย เขากลับเนื้อกลับตัวได้ เราก็จะเป็นต้นบุญอย่างมหาศาลทีเดียว และยิ่งรายการนี้ถ้าได้เผยแพร่ออกอากาศไป คนทั่วประเทศ นับหมื่นนับแสน ก็จะได้ประโยชน์ ประโยชน์นั้นมาจากไหนก็มาจากพวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้ทั้งนั้น และยังจะสืบต่อไปถึงลูกหลานเหลนอีกด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มารวมกันแล้ว เราจะได้ตั้งใจ โดยเฉพาะทีมของ กองถ่ายทำของช่องสิบที่เราได้ ฝ่าฟันบากบั่นกันมาถึงสองวันเต็มๆ สามวันทั้งวันซ้อมด้วย วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว เราได้รวมพลังรวมใจของเรา เค้นเอาความรู้ความสามารถของเราออกมา เพื่อจะช่วยงานพระศาสนาให้เต็มที่ การที่จะทำอย่างนั้นได้ เราจะต้องรวมใจของเราหนึ่ง ให้ใจของเราสงบนิ่ง ใจจะสงบนิ่งได้ สมาธินั่นเอง ทำสมาธิก็อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นว่าท่าที่เราทำคือขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวาจดหัวแม่มือข้างซ้าย ท่าที่สบายที่สุด ในการนั่งของเรา เมื่อท่าเราสบายแล้ว สบายจริงไหม ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ถ้ามีส่วนไหนเกร็งหรือเครียด ก็ให้ผ่อนคลายให้หมดนะ สำรวจดูตัวเองนะ ให้ผ่อนคลายให้หมดทีเดียว ต่อไปเราจะทำใจของเราให้หยุดให้นิ่ง ใจของเรานั้นวอกแวกซัดสาย คิดโน่นคิดนี่ คิดเรื่องงานเรื่องอะไรต่ออะไรทั้งหลายแหละ ไม่ได้หยุดไม่ได้นิ่งเลย ใจไม่เป็นหนึ่ง แต่ขณะใจไม่เป็นหนึ่งทุกคนก็มีประสบการณ์ มีความสามารถ อย่างที่ได้เห็น อย่างที่ได้รู้ กันอยู่ แต่ถ้าเราทำใจเป็นหนึ่งแล้ว ความรู้ความสามารถจะหลั่งไหลพรั่งพรูออกมาอีกมากมาย จนบางครั้งตัวจะแปลกใจทีเดียว การทำใจให้เป็นหนึ่งนั้น ทำได้ง่ายๆ ขอให้ทุกคนทำตามนะ คิดว่าตอนนี้ เราไม่มีภาระหน้าที่อย่างอื่นอีกแล้ว หน้าที่อย่างอื่นของเราไม่มี สรรพสำเนียงรอบข้างก็ไม่สนใจ ญาติสนิทมิตรสหาย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง นึกว่าเขาได้ล้มหายตายจากไปแล้ว เหลือเราคนเดียวเท่านั้นที่นั่งอยู่ในที่นี้ เรามีตัวคนเดียวในโลก หน้าที่ที่จะทำก็ไม่มี เป็นอิสระ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดนะจ๊ะ ในอดีตที่ผ่านมาก็ลืม สิ่งที่จะทำในอนาคตก็ลืม เราไม่มีสิ่งที่จะต้องทำ เราไม่มีภารกิจ เราไม่มีหน้าที่ เราก็นึกว่า กลางท้องของเรานั้นเป็นท้องที่กลวงเหมือนกระบอกไม้ไผ่ ร่างกายของเราเหมือนกระบอกไม้ไผ่นะ ตับไตไส้พุงเหมือนกับไม่มีใช้ใจนึกเอานะจ๊ะ นึกสมมุตินะ สมมุติเอา แล้วเราก็นึกว่ากลางท้องที่กลวงๆของเรานั้นน่ะ มีดวงแก้วดวงหนึ่ง ที่ทำด้วยแก้วใสบริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ดวงแก้วที่กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกเพชร ที่เป็นลูกที่เจียระไนแล้วใส สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยขนแมวเลย เป็นดวงแก้วที่กลมกลมใสใส ลอยหยุดนิ่งอยู่กลางท้องของเรานะ นึกตามสบายๆนะจ๊ะ ใครที่เคยทำวิธีอื่นก็ลืมสักครู่ลองใช้วิธีนี้ดูเหมือนกันนะจ๊ะ หน้าที่ของเราตอนนี้มีอย่างเดียวคือตรึกนึกถึงดวงแก้วกลมใส ใจหยุด นิ่งลงไปในกลางความใสนั้น ให้ตรึกนึกถึงดวงแก้วกลม ใส ใจหยุดนิ่งลงไปในกลางความใส นึกเบาๆ นึกสบายๆ แล้วก็ใจเย็นๆ อันนี้เป็นสูตรสำเร็จ สืบต่อมาจากหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้สั่งสอนสืบต่อกันมา นึกง่ายๆ ก็เหมือนกับเรานึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ นึกถึงดวงดาว นึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ นึกอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ใช้ความพยายามเลย นึกง่ายๆนึกถึงดอกบัวเราก็นึกได้ นึกถึงดอกกุหลาบเราก็นึกได้ นึกถึงดวงแก้วเราก็นึกได้อย่างนั้น ไม่ได้ใช้ความพยายามเลยใช้นึกง่ายๆสบายๆอย่าไปบีบมันอย่าไปเค้นมัน อย่าไปบังคับมัน นึกออกอยู่แล้วนึกออกแค่ไหนก็เอาแค่นั้น นึกสบายๆแล้วก็ใจเย็นๆอย่ารีบอย่าร้อน วันนึกแล้วทำไมไม่เห็นนึกแล้วทำไมไม่ได้ เพราะการเห็นนั้น มันไม่ได้เห็นเหมือนกับตา ที่เราเห็นอย่างนี้ มันเหมือนกับไฟที่เราค่อยๆดิมมันขึ้นมาหรือพระอาทิตย์ ที่มันขึ้นตอนเช้ามันไม่ได้สว่างปั๊บเลยมันค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆตีห้าก็มีแสงเงินแสงทองออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวแสงนั้นก็ค่อยสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นนะจ๊ะอย่ารีบอย่าร้อน ใจเย็นๆอย่างนั้นนะ นึกง่ายๆสบายๆแล้วก็ใจเย็นๆจ้ะให้ตรึกนึกถึงดวงแก้วกลมใส ใจหยุดนิ่งลงไปในกลางความใส กลางท้องของเรานะ ประคองใจดีๆนะจ๊ะประคองใจเบาๆ แล้วถ้าใจของใครยังซัดสายวอกแวกคิดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้อีก ก็ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องโกรธขึ้น มันออกไปได้เราก็ค่อยๆน้อมกลับมาใหม่ แล้วก็ใช้คำภาวนาช่วย คำภาวนาก็คือท่องในใจเบาๆว่าสัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ท่องเบาๆนึกเบาๆในใจ ในขณะที่ตรึกนึกถึงดวงแก้วกลมรอบตัวใส ก็นึกถึงคำภาวนาว่าสัมมาอรหังไปด้วย ในขณะที่นึกถึงคำสัมมาอรหัง ก็นึกถึงดวงแก้วกลมๆใสๆไปด้วยในขณะเดียวกัน ทำอย่างนี้จิตใจของเราจะนิ่ง จะอยู่สงบ อย่าไปกังวลว่าเห็นหรือไม่เห็น การทำสมาธิคือทำให้ใจของเรานิ่ง สงบเป็นหนึ่ง เรื่องของการเห็นไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการทำสมาธิแต่เป็นผลที่จะตามมา ให้ทุกคนตั้งใจให้ดีนะจ๊ะ สักห้านาทีต่อไปนี้ ขอเชิญทุกคนตั้งใจประคับประคองใจของเรา ให้ตรึกนึกถึงดวงแก้วกลม ใส ใจหยุดลงไปในกลางความใส สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตั้งใจทำทุกคนให้ดีนะจ๊ะ ต่างคนต่างทำไป ทำไปก็สังเกตตัวเองไปด้วยว่าตอนนี้เราเครียดไหม เราบีบหัวคิ้วหรือเปล่า เราเกร็งหรือเปล่า ถ้าเกร็งก็ผ่อนคลายนะจ๊ะ ถ้าเราบีบบังคับก็ผ่อนคลายซะ เพราะว่าจะไม่มีทางที่จะทำให้ใจหยุดใจนิ่งได้เลย ถ้าเรายังเกร็ง แล้วเรายังบังคับ เรายังหยีตา เรายังเกร็งแขนเกร็งขาอยู่นะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงแก้วกลมใส ใจหยุดลงไปในกลางความใส สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปทีเดียวนะจ๊ะ ต่างคนต่างทำให้ดีนะ เมื่อใจของเราหยุดนิ่งดีแล้ว เราจะได้รวมใจของเรา เพื่อส่งบุญส่งกุศล ที่เราได้ตั้งใจสั่งสมอบรมมาแล้วด้วยดี ในอดีตก็ตาม ในปัจจุบันนี้ และในอนาคตก็ตาม เอาใจของเราจดนิ่งลงไปในกลางของกลาง ดวงใสที่กลางท้องเรานะ แล้วเราก็นึกแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ออกไปให้รอบตัวเรา เหมือนมันกระจายขยายเหมือนเราโยนก้อนหินลงในน้ำ แล้ววงน้ำก็จะแผ่รัศมีออกไปกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาอย่างนั้น เราก็ใจจดนิ่งลงไปในกลางของกลาง แล้วก็นึกแผ่ความสุขความเย็นกายเย็นใจแผ่บุญส่วนบุญส่วนกุศลของเรา ที่เราได้ทำมา ขอให้ถึงแก่บรรพบุรุษ พ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว สำหรับผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วนะจ๊ะ ส่วนผู้ที่ยังอยู่ก็ขอให้ท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ด้วย ท่านที่ล่วงลับไปแล้วแม้ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ขอให้มีส่วนได้รับรู้ได้ส่วนบุญส่วนกุศล ที่เราได้ทำ ในการนั่งสมาธิครั้งนี้ก็ตามในการที่จะช่วยกันบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาก็ตาม หากท่านยังอยู่ในภาวะที่เป็นทุกข์ ก็ขอให้ท่านพ้นทุกข์นั้น มีความสุข ถ้าท่านมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป สำหรับท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรง มีจิตใจที่อาจหาญร่าเริงแข็งแกร่งอายุมั่นขวัญยืนยาวนาน ขอให้ตัวของเราพร้อมกับญาติสนิทมิตรสหายเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ เป็นผู้ที่ใฝ่ประพฤติ ธรรม เป็นผู้ที่อยู่ในร่มเงาของบวรพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่รักการประพฤติปฏิบัติธรรม คิดปรารถนาสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญสุข ในหน้าที่การงานในชีวิตครอบครัว ขอให้ ได้เป็นผลสำเร็จ ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จ ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จ อย่าให้มีศัตรูหมู่มาร เข้ามาพ้องผ่าน ให้เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ใครปรารถนาสิ่งใดก็นึกอธิษฐานเอาในใจในตอนนี้นะจ๊ะ นึกอธิษฐานในส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ไม่ประกอบด้วยความโลภ และเป็นไปในทางที่ไม่ถูกต้องชอบธรรม ให้คนตั้งทุกคนตั้งใจอธิษฐานกันให้ดีตอนนี้นะจ๊ะ ใจจดนิ่งอยู่ในกลางของกลางตรงกลางท้องเรานะ่ะ นึกอธิษฐานในใจเอา เสร็จแล้วขอให้ทุกคนนั่งพับเพียบหลับตาแล้วพนมมือขึ้นพร้อมกันนะ หลังจากที่วิพูดเสร็จแล้วก็ขอให้ทุกคนกล่าวคำว่าสาธุพร้อมๆกันนะ สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธานิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
สาธุ
เป็นไงบ้างจ๊ะรู้สึกนั่งกันดีทุกคนเลยนะ
สบายสบาย
สบายไหมจ๊ะ
ครับ
สบายไหมจ๊ะ
สบาย
ฤาษีเคยนั่งก่อนหรือเปล่า <laughs> เรางานบุญงานกุศลนะเดี๋ยวเราเริ่มงานกันนะเริ่มงานบุญกัน หนังตะลุงรอสักครู่นะรอสักครู่ไม่ช้าไม่ช้าอีกนิดเดียว
นั่งนั่งกันมาสมัยเป็นพระ
เป็นไงจ๊ะ
เคยนั่งกันมาเมื่อสมัยเป็นพระ
เออดีจังเลยดีจังเลยตอนนี้ก็นั่งได้ เดี๋ยวไปนั่งต่อที่บ้านนะจ๊ะ ขอเชิญขึ้นข้างบนต่อ